วันนี้ป้าจะพาทำยำกุนเชียง วันนี้ทำอาหารง่ายๆ มีเครื่องปรุงป้ามีกุนเชียง สองคู่ ก็มีหอมใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศ ใบขึ้นฉ่าย มะนาวหนึ่งลูก พริกที่ตามชอบจ้า ผงปรุงจ้า น้ำตาลนิดหน่อยเพราะว่า กุนเชียงหวานอยู่แล้ว มีน้ำปลา ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวป้าจะ ทำเครื่องยำไหมนะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อน น้ำปลา ปลาช้อนครึ่ง เพราะว่า ถ้าอย่างละช้อนครึ่งเดี๋ยวน้ำจะน้อยไป น้ำมะนาวจ้ะลูกนึงนะเนี่ย เทเลย ผงปรุง ใส่พร้อมกันไปเลย เพราะเขา ละลายยากเขาไม่ค่อยออกให้เรา เราก็ชิมก่อนถ้าไม่ได้เราค่อยเติมทีหลัง หวานไปเค็มไปอ่อนไปเราก็เติม ว่าคนนานนะ บางคนจะแบบเขาจะละลาย ชิมก่อนจ้ะ ชิมเด้อ เติมมะนาวหน่อยจ้ะ ยำต้องออกเปรี้ยวจะอร่อย สรุปแล้วมะนาวป้า ถ้าตวงช้อนก็สามช้อน สามช้อนเต็มเต็ม ใส่พริกจ้ะ เดี๋ยวชิมใหม่ชิมใหม่ ใส่หอมใหญ่จ้ะ หอมใหญ่หั่นชิ้นใหญ่อะ สมชื่อหอมใหญ่ไหม ใครจะใส่หอมแดงก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบ เราไม่ว่ากัน ใส่กุนเชียงจ้า เชียงจ้า หอมใหญ่กินเยอะๆดี ล้างไขมัน มะเขือเทศจ้า มันจะใส่ทีละอย่างละอย่างเนาะ มะเขือเทศกับผักใส่พร้อมกันเลย เข้าไปด้วยกันเลย เต็มกระมังเลยเห็นไหม กินกับข้าวก็ได้ กินเล่นก็ได้ แก้มเหล้าก็ได้ แต่ป้าป้าพูดหรือป้าไม่ได้กินนะเหล้าอ่ะ เรียกว่าป้ากินแล้วป้าไม่กินด้วย คนคนชอบคนมัก คนชอบคนมักเขา เขาให้เขาเข้ากันซะหน่อย ให้เครื่องมัน เข้ากับผักทั่วๆก่อน เพราะว่า ล้นล้นกระมังคนละหก ล้นกระมังป้า คนยากหน่อย เอาละไปจะตักแล้ว จะตักเสิร์ฟแล้วจ้า เสิร์ฟไปเด้อ เปรี้ยว เปรี้ยวเค็ม เผ็ดพร้อม ถ้าใครชอบแซ่บๆก็ใส่เยอะๆไปเลยพริก ความอร่อยไม่จำกัด แล้วแต่เราชอบนะ พริกจ้ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วยำกุนเชียงป้า เสร็จแล้วเมนูง่ายๆ ถ้าชอบถูกใจให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ กดใจนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า